วิธีทำน้ำซาวข้าวกับเปลือกไข่เป็นสูตรเพิ่มธาตุแคลเซียมใช้ได้กับพืชผักทุกชนิด มีความเป็นกรดด่างที่เหมาะสม เทน้ำซาวข้าวใส่ลงไปในขวดโหลปริมาณ หนึ่ง ลิตร ใส่น้ำตาลทรายแดง สาม ช้อนโต๊ะลงไปผสม เทนมเปรี้ยวครึ่งขวดลงไปผสมแล้วคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน จากนั้นบีบขย้ำเปลือกไข่ให้แตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วก็ใส่เปลือกไข่ลงไปผสม แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นปิดฝาขวดโหลโดยคลายฝาไว้ให้หลวมเล็กน้อยเพื่อลดแรงดันแก๊สที่จะเกิดขึ้น หมักทิ้งไว้ในที่ร่มอย่างน้อย เจ็ด วัน เมื่อครบ เจ็ด วันให้กรองเอาส่วนที่เป็นน้ำไปใช้ในอัตราส่วน ยี่สิบมิลลิลิตร ต่อน้ำ สิบ ลิตรค่ะน้ำหมักน้ำซาวข้าวโดยทั่วไปวัดค่าความเป็นกรดได้อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ซึ่งถือว่ามีฤทธิ์เป็นกรดค่อนข้างสูง แต่พอเรานำเปลือกไข่ที่มีฤทธิ์เป็นด่างใส่เข้าไปด้วย จึงทำให้ค่าความเป็นกรดด่างอยู่ที่ประมาณ หกจุดสอง ถึง หกจุดเก้า จึงเป็นค่าที่เหมาะสม สามารถนำไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนั่นเองค่ะ